อุปกรณ์มายากลนะครับ ชิ้นใหม่อีกชุดหนึ่งนะครับ Flite by Steve Thomson นะครับ Original จาก Illusionist นะครับ อุปกรณ์นะครับจากต้นฉบับแท้ๆเลยนะครับ Flite เป็นเดี๋ยวแกะดูนะครับ นี่กล่องสีดำสวยงามนะครับ ข้างในมีอะไร เป็นกิมมิคนะครับ พวงกุญแจนะครับ Key Ring นะครับ มายากลชุดนี้ลองดูใน trailer นะครับ ตัวอย่างนะครับ ก็คือการแสดงมายากลโดยยืมแหวนของผู้ชมนะครับ แล้วเสกให้หายไป แล้วก็เข้ามาคล้องอยู่ในพวงกุญแจอย่างรวดเร็วนะครับ ภายในไม่กี่วินาที แล้วก็สามารถตรวจอุปกรณ์ได้ด้วยนะครับ ชุดนี้เขาบอกว่า safe and secure นะครับ no thread or magnet ไม่มีแม่เหล็ก ไม่มีด้ายล่องหนนะครับ deceptive easy load method วิธีการที่เสกแหวนเข้าไปได้ง่ายมากนะฮะ Vanish a ring and make it appear among your key with one flourish action นะครับ ง่ายๆเสกแหวนผู้ชมหายปั๊บเข้าไปคล้องในพวงกุญแจเลยนะครับ อันนี้คือ Flite นะครับจาก Steve Thomson นะครับ Original จาก Illusionist นะครับ box set สวยงามมากนะครับ สีดำแล้วก็อุปกรณ์นะครับ เทคนิคการเล่นก็ไม่ได้ยากนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ สมมติพวงกุญแจนะครับ เราก็เอาคล้องไว้ที่เอวหรือเอาไว้ตรงเอวนี่แหละดีที่สุดนะครับคล้องถึงกางเกงนั่นแหละครับ แล้วก็ยืมแหวนผู้ชมมา แหวนอะไรก็ได้นะครับ แหวนอะไรก็ได้นะครับ ก็คือเล่นแบบเสกแหวนหายแบบรวดเร็วเลยครับนะฮะเข้าไปคล้องได้ทันทีเลยนะครับ แล้วก็ให้ผู้ชมตรวจดูนะ ไม่สามารถออกได้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันล็อกนะครับ ไม่มีรูนะครับ ไม่มีรูที่จะให้แหวนออกด้วยนะครับ มันสามารถคล้องคล้องได้ดีเลยนะครับ มันเป็นกิมมิคที่ automatic มากเลยนะครับเนี่ยสวยตรงที่ตรวจสอบแล้วก็คุณออกได้ไงอ่ะในเมื่อแหวนของผู้ชมจริงๆนะครับ เข้าไปคล้องนะครับ เทคนิควิธีการที่จะทำให้ไอแหวนนี้หลุดออกมาจากกุญแจนะครับ มันก็ไม่ได้ยากนะครับ แค่ทำแบบนี้นะครับ ก็หลุดออกมาแล้วนะครับ เห็นไหมฮะสุดยอดไอเดียเลยครับ นี่คือ Flite จาก Steve Thomson นะครับ ก็แนะนำกันเท่านี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็ pre-order อย่างเดียวนะครับ ชุดนี้นะครับ ขอบคุณครับ